มากินไข่เป็ดเวียดนามเด้อพี่น้องเอ้ยหน่วยเงี้ยเป่งๆครับนี่อุ้ยมีโตน้ำเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผู้ว่าโพดมันซื้อหัวอาหารมาเกียน้ำได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันติดนิ่ม ติดเปียกนะ มันนี่พี่น้องทั่วเขาก็พลอยดี
อืม
เป็นไร
อืม ครับสวัสดีครับมิตรหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม FC สู้หมองสุบอนครับมื้อนี้มานำ คนข้างซอกครับมื้อนี้มานำเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุ๊ผักจ้า
มื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องเด้ออย่าเอ่ยอย่าอายสู่ผู้สุคนครับพามากินไข่เป็ดเวียดนามเด้อพี่น้องเอ้ยหน่วยเงี้ยเป่งๆครับนี่อุ้ยมีโตน้ำเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผู้ว่าโพดมันซื้อหัวอาหารมาเกียน้ำได้พี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่หน่วยงามครับพี่น้องมื้อนี้
ว่าระยะสองเพิ่นระยะสองสามนี่
ระยะสอง ห่วยมันสามมือสี่กระทางแล้วว่าแต่บ่อันทุบบอกมาเรียนแล้วมันก็จะหัวอาหารให้กินแล้วพี่น้อง
มักจั่งซี้ล่ะมักแบบมีขนบ่ทันได้ผ่านการ
แม่น
อิหยังดอกพี่น้อง
มือ
แบบมันบ่ทันได้ออกมาแหมกินได้ทั้งขนเลยขนอ่อนๆบ่เป็นหยัง
บ้านเดินบ้านในที่ขีดินทรายครับพี่น้อง บ้านในร้อยน้ำดอกคนซ้ำนี่
บ่ต้องลกยาก
อ่ะมาพี่น้องมา
แล้วแต่ผู้มักล่ะว่าพี่น้อง
เอาหัวขึ้นมากว้างเขาเสีย
ข้างหลัง
เจ
นี่จ้าอะกินหมดนี่
อ่ะ
ไปเล่นวัด <laughs> มันเป็นหยังมันคือว่าจั่งซั้นหนิ
จักเป็นไรเด็กหน่อยนี้มันรำคาญที่ผู้ใหญ่ผู้เฒ่า
บ่แม่น
จำ
เอาอันออกไปเลยเอาออกไปแล้วก็บีแหม
เจ
แม่น
เฮ็ดเป็นก็บ่เฮ็ดนี่เนาะ
<laughs> นี่เด้อจ้า
อ่ะพี่น้อง
อันน้ำจิ้มปลาแดกเด้นี่
จำเขา
ซีฟูดปลาแดกว่าซั้น
มาพี่น้องแม่ครับสู่หมองสู่บอลครับโอ้ยไข่เป็ดหน่วยไงครับลูกอุ้ง ประตูน้ำย่อยยาเลยพี่น้อง มาพี่น้องมา
เอาแซ่บนัว มื้อนี้ต้มมันใส่เกลือซื่อๆเด้อพี่น้อง
เจ๊มันต้มใส่หม้อพี่น้อง
เกลือกับผงชูรส ให้มันซึมเข้าไป
โอ้ น้ำนะ
บ่มีน้ำบักพร้าวเด้อพี่น้องมื้อนี้
บ้า
อันนี้พริกไทยเกลือ
พริกไทยเกียร์
พริกไทยเกลือ
อันนี้น้ำจิ้มครับ มาพี่น้องมา
แต่เสียดายแท้อันมันติดนิ่ม ติดเปียกนะ มันนี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เป็นขน บ่ต้องเอาออกเด้อพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องดอกว่า
คนใหม่ๆแสดงว่าคนบริสุทธิ์ ตุยข้ามยังไงครับพี่น้องมา
ผักแพรว
ถั่ว
หอมหินๆ
กากหิน
ผักแพรวนะ โหระพา
โบ้กินปานนั่งกินพี่น้อง โอ้ ยังฟงหัวตาเนาะ โอ้ยหลุดซ้ำพี่น้อง มา
เฮ้ยคำเดียว
โอ้เดี๋ยวว่าตาเหลียวลอกๆดิพี่น้องมาเลย
ความคือพลอยดี
เข้าตานะพี่น้องเอ้ย
ลืมเก็บบักแตง
ลืมให้มันหมด
แตงคุณจูมพ่นเป็นไงล่ะจ้ะ อันนี้มันไตในไข่เด้ นี่ บ่มัก
มาลาหน่อยครับ
ก่อนค่ะ หน่วยนี้
ขมหลิ่วเลยพี่น้อง
<laughs> หน่วยนี้เป็นตาแซ่บ คือบ่มีน้ำ
ขมดี จัดไปหน่วยใหญ่ลองเบิ่งครับ
ไข่ขาวมันสิเป็น แข็งๆจังหน่อย ไข่เป็ดเวียดนามเด้อพี่น้อง ปาดกินหมดหน่วยนี้เป็นไดอะเถอะ
อิ่มแล้ว ไป มาพี่น้องมา อ้าว เป็นไง
ลองอันนี้มันกันนะ เวลาเข้ากัน พริกไทยเสีย
หน่วยใหญ่ครับ
ไปละ ออกมาละ
ครับ
กำลังเริ่มเป็นหน่วยจ้ะบอกมาละ
เดี๋ยวเป็นมาบูเด่นก่อนว่าพร้อมนะ
ไม่มีเป็นไร
ทราบแล้ว
เสียงผู้ใดโทรมาบ่อืดๆอยู่
ไม่หันจะเกินพี่น้อง
<laughs> ขออนุญาตกินซะก่อนเถอะ
น้องมากินเลย น้องกินหิวเขาอ่ะ
หนูจั่งใดได้กินแล้ว
ใช่แล้ว
ต้องหาให้ลูกกินก่อนน่ะพี่น้อง
ตื่นขึ้นมา เห็นแต่ซอกมาครับเฮียนอยู่
มันสิมีธุระอีหลีติคือโทรมาสองเที่ยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรับกันเด้อพี่น้อง อ่ะต่อเลย
มาเข้ามานี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่อ่อนจันทร์ครับพี่น้องยโสธรนะพี่น้องเด้อ
แม่อ่อนจันทร์ เราอยู่ยโส
มาเด้อคุณแม่อ่อนจันทร์ครับกินกับบ่าวปุ้ยพร้อมสาวปุ้ยครับมื้อนี้กิน ไข่เป็ดเวียดนามครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เราโทรมาเล่นน้ำครับพี่น้องโอ้ดีใจดีใจ
ตัวนี้ซะเด้อ เราได้เบอร์โทรนำยาตู้พะนะ
เตี้ย บ้า เตรียมสดมา
อันนี้บ่มีน้ำ
โอ้ยไข่ด่านพี่น้องโอ้ยเพิ่งเป็ดตัวนี้ครับพี่น้องเนี่ย
คู่กัน
เอาไว้หั่นละเอาหัวหันไว้มัน
เปื่อยแล้วเด้พี่น้อง ขนบ่ต้องเอาออกได้กินเลยเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
สายโหด โหมดน่ารัก ว่าซั่น
โอ้ย
รักบ่รักก็กินเลย
กินรถมันในร้อยน้ำหรอก
สุกแล้วพี่น้อง จนเปื่อย
ที่ไปสร้างน้ำเพิ่นมาตะบอติพี่น้องคือแซ่บจ้ะ เป็ดเวียดนามกับเป็ดไทยมันคือกันบ่มันก็คือกันอยู่แล้วเนาะ
นั่นน่ะมาจากประเทศ เวียดนามนะ
อันใด เป็ดอ่ะ
แม่น เพิ่นสั่งมาแต่พุ่นนะ
โอ้มาพี่น้อง
เอาออกอยู่ติ
ฝากจักหน่อยเนี่ย ห้ามได้ฝันกันอยู่ลำไส้ <laughs> มาพี่น้องมา เหลือหัวเป็ดเอาไปปิ้งท่าเกียร์นี่แบบขี้หัวท่าเบียร์ ขี้หัวท่าบี
อยากกินเบียร์เลยเนี่ย
มาครับคุณแม่อ่อนจันเด้อ จากยาสูซ่อนครับ
แม่นไหมล่ะ
แม่นเขาอยู่ยาสู มา
แม่นแม่อ่อนจันทร์อีหลี
เอา เนื้อนี่กินทำแมงทำแมงพี่น้องเลย
ไปซิม หมาแลดีดเป็นไดบุ
เสียคืน คืนนี้ดี
เป็นเปี้ยนๆเนี่ย
ไข่เอิ้นไข่ด่านหรือไข่หยังเพิ่นเอิ้นติดอยู่ก้นนะพี่น้อง ขนไข่
บ่เคยกินนะเตียบักแลดิด
เบิ่งแซ่บ
ซิมเบิ่ง
แซ่บเด้อ
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บก็คือบ่กินไปว่าเด้อ
โตอีกแล้วพี่น้อง โต เอาคนออกเลย
เนี่ยจั่งซั้นแหล้วมันว่าตัว
เออหางยาวแล้ว
ปีกผมก้นไปลาบได้แบบ โชว์ครับ
ไปมันสิบ่ทันได้แข็งเนาะ ปีกมันอ่อน ขนมัน โหระพา
ไป สองขาคือกันเลยเป็ดก็เลย สลัดพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่
มันเป็นตัวแล้วมันบ่มีไข่ขาว มีแต่ไข่เหลือง
น้ำมันในไข่พี่น้อง น้ำนัว
<chuckles> มันกระดูกแข็งซั่น หูแพงเลย
ลูกของควายเด้อ
ไปอัดหลอดลมอะโรงบาลก็บ่ทันรับเดะ
จะเป็นหยังมาสิว่าเด้อ ไข่เป็ดข้าวเพราะอาปาจะไปมุมเลยกระดอกกระเดียดไปว่าไง แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม รู้บ๊วย พี่น้อง อึ๊บ
บ่ กินปลานังกินหรอวะ หมู่เดินทางนำทะเลทรายพี่น้อง
เออ นี่ ตัวเล็กๆ
เดินทางนำทะเลทรายพักเขาลงเตรียม กินมันก็จอกจอกกัน มันส้นแก้วส้น จักมีบ่มีล่ะพากันจอกจอกกันพี่น้อง <laughs> นั่งกินออกว่า
เอาลองอันนี้แหน่เปียง ไอ้ปุ้ย
อันใด เพียพริกไทย
แต่แซ่บมันอิ่มเนาะ
ว่าหาบอกเนาะ ไข่เด้อ ฝากพี่ฝากน้องตัว จำเราก็จำมา
อันนี้ก็สั่งเพิ่นมาพี่น้อง เพียงว่า370
แซ่บเลย
ค่าส่งค่าหยังอีกพี่น้อง
นั่นแน่นี่แน่คือว่านั่นเนาะ ไปไสมาไสบ่ได้ <coughs>
มาเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
บัว
มือเสื้อแซ่บนะ จะเสื้อมาเสื้อแล้วอิ่มเต็มหม้อกอกแล้วพี่น้อง
เสียง บัวรุ่น
อะไรก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักกับพี่น้องมื้อนี้พักคักพักแน่มื้อนี้พาพี่พ่อน้องครับมากิน ไข่เป็ดเวียดนามเด้อพี่น้องเอ้ยพอดีพอดีกำลังเป็นโต
ไอ้ปุ้ยเบิ่งเอาข่อยแหน่เด้อ
ไม่ยัง ย่านพี่เป็นอ้วน โอ้ยผิดความมันหน่อยเพียง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วครับอิหยังคือ
วันนี้ เพิ่นว่าคันสิซีมก็ซีมยามมื้อเช้า
โอ้ยหยัง
นี่ล่ะ
มันยังมีรส
ยามมื้อเช้าแม่นยามคืนน่ะคนบ่เห็นค่ะ
เขาเบิ่นซีมเนาะบัดนี้เขาเอิ้นซีซีแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนลำๆรวยสุขสุขคนครับ ผมบ่าวปุ้ยพ่อแม่มาสินครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อจ้ะ
จิวขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ยังก็
กดไลค์กดแชร์ แม่ต้องจัน
แม่นบ่
แม่จันอ่อน
เอา นำเข้าไปพี่น้องไป
แม่เห็นเกาะ
จัก เข้าอยู่ยาโสนละ
แม่ต้องอ่อนหมายคือบ่
ม่วนบ่แม่นละเอาแม่ก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง ข้าแต่สู้กันลืมฮอดชื่อ